เอ็ม ที สี่สิบ พระนครศรีอยุธยา ไปแล้วหนึ่งเหลือ สามที่สุดท้ายใน Top ห้าจะเป็นใคร ยินดีกับ เอ็ม ที สี่สิบสาม นนทบุรี เหลือสองที่เท่านั้นครับ เสียใจจะขาดนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นคือ เอ็ม ที ศูนย์ห้า สระบุรี ที่สุดท้ายจะเป็นใคร ส่งเสียงมาหน่อยกองเชียร์ ที่สุดท้ายแล้วครับ Top ห้าของเราที่ หนึ่งหก นครสวรรค์ครับ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับเจ็ดสาวงามที่เข้ามาสู่ Final Competition ของเราในค่ำคืนนี้ดี และมีความเป็นผู้นำขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้เกียรติเวทีนางสาวไทยในปีนี้นะครับ ทุกท่านครับ Top ห้าของเราทั้ง ห้า ท่าน ขอเสียงปรบมือให้กับ ห้า คนสุดท้ายในนางสาวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับ สวยงามยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ โอ้โห